และวันนี้ครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนครับ ผมพามารู้จักกับ นักดูแลทุเรียนหมอนทองมืออาชีพครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ผู้ที่มาแนะนำก็มาด้วยนะครับข่าวปนัดดาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีชื่อว่าอะไรครับ
อุไรจันทองค่ะ
อุไรจันทอง
ค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
มีค่ะ อุค่ะ
อุนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วผมก็ได้มาถ่ายทำในช่วงที่เรียกว่าตอนนั้นมันอายุทุเรียนหมอนทองเรากี่ปีครับ
หกปีค่ะ
หกปีนะครับตอนผมมาถ่ายนั่นเป็นสามีของพี่อูหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่
พี่ต่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวนนี้นี่เป็นของเอ่อผู้ที่เขาอยู่ที่ไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
อืม
แต่เขาให้เราดูแล
ค่ะ
เราดูแลตอนนั้นอะดูแลมากี่ปีครับตอนที่รู้จักกับคู่หูเนี่ย
ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
เรารู้จักคู่หูพร้อมกับการมาดูแลสวนนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ใช้ที่บ้านมาก่อนค่ะ
ของพี่อูมีสวนพี่อูนั่งกี่ไร่ที่บ้านนะ
เอ่อ แปดไร่ค่ะ
แปดไร่ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่นี่สวนที่นี่ที่เราดูแลให้เขาเนี่ยมันกี่ไร่กันครับ
สิบสองไร่ครึ่งค่ะ
เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทอง
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จำนวนต้นกี่ต้นครับ
ที่มีผลผลิตแล้ว ร้อยยี่สิบ ต้นค่ะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบต้นนี้อายุ
แล้ว
ต้น
กี่ปีครับ
เข้าเจ็ดปีนี้ค่ะ
เข้าเจ็ดปี
เข้าเจ็ดปี
คราวที่แล้วผมมาตอนนั้นยังหกปีอยู่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ยังไม่มีผลผลิตเหรอครับ
อ่า แปดสิบ ต้น สามปี
สามปีแปดสิบต้นตอนผมมาคราวที่แล้วนะตอนนั้นน่ะปรับปรุงไปน่ะที่เรื่องของใบของต้นน่ะมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
สามปีค่ะ ก็มาทำทีแรกๆ อ่า เจ้าของเก่าก็จะเน้นเคมีมากกว่าค่ะ ใบมันจะเล็ก
อืม
อืม พุ่มมันก็จะไม่ขยายขนาดนี้ค่ะ
เลยครับ
แล้วพอเราเข้ามาดูแลเราก็จะฉีดตามระบบของมัน คือเจ็ดวันฉีด
คู่หูนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
อัตราส่วนเท่าไหร่ครับตอนนั้นน่ะ
อ่า ฉีดครั้งละ สองพัน ลิตรค่ะ ก็ครั้งละสองชุด
สิ่งใดที่มันบ่งบอกว่าเขาใช้เคมีมากครับ
ใบมันจะเล็กค่ะ
ใบเล็ก
ใบเล็ก ใบจะไม่กลาง ใบมัน ใบมันก็ ถ้าเขาใช้ปุ๋ยเคมีบ่อยๆ ใบมันก็จะเขียวเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเล็ก มันจะเรียวเล็ก
อืม
มันจะไม่ใบขยายแบบนี้ค่ะ กิ่งก้านมันก็จะไม่ค่อยขยายเท่าไหร่ค่ะ พุ่มมันจะเล็ก
อืม
คือมันแตกต่างจากเมื่อตอนที่เราทำมากค่ะ ตอนนี้
เพราะผมจำได้ว่าตอนที่ผมมาเมื่อปีที่แล้วมันดูแล้วมันก็ขึ้นมานิดเดียวเองอ่ะเพราะว่าเราเริ่มใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ตอนนั้นที่มามันเพิ่งใช้ได้สี่ห้าเดือนเองค่ะ
เห็น สี่ห้าเดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นอีกกี่เดือนหลังจากผมกลับไปแล้วเนี่ยเราเห็นว่าความอุดมสมบูรณ์มันเต็มที่ครับ
ประมาณ ประมาณสามเดือนก็เห็นค่ะ
อืม
เพราะ
ก็หมายความว่าใช้ไปทั้งหมดประมาณเจ็ดเดือน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงปีค่ะ
ยังไม่ถึงปีนะ
ยังค่ะ
แล้วเนี่ยผมเข้ามาดูครั้งใหม่เนี่ยเห็นผลผลิตแล้วเนี่ยมีทั้งหมดครบทุกต้นไหมครับร้อยยี่สิบต้นนี่ออกผลหมดไหม
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือให้ลูกปีแรกนะคะเนี่ย
ค่ะ
ปีแรกเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเก็บไว้ปีแรก
โอ้โห
ใช่ค่ะ ปีแรก
เนี่ยปีแรกค่ะ
พี่น้องเกษตรกรครับถ้าขณะนี้ท่านเห็นภาพนะครับนี่นะครับทุเรียนอายุเจ็ดปีให้ผลผลิตเป็นปีแรก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากเราดูแลมานะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วเราใช้เคมีบ้างไหมครับ
ค่ะ มีปุ๋ยทางดินนิดๆหน่อยๆค่ะ
ปุ๋ยเคมีกัน
แล้วก็ยาฆ่าแมลงมันต้องมีบ้างแต่ว่านานๆทีค่ะ
อืม
นาน
ตามอาการของมันค่ะ
ตามอาการ
ค่ะ
ๆกัดเข้ามา
ถ้ามี ถ้ามีก็คือใช้อา
ถ้ามีเพี้ยไฟเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรพวกนี้เราต้องซื้อยาทางนู้นมาช่วยค่ะแต่ก็ผสมเวอร์แพนทุกครั้ง
อ๋อ
แล้วโดยอัตราส่วนของแมลงเพลี้ยต่างๆมันลดลงไหมครับ
ลดค่ะ ลดเยอะเลย จะไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนเท่าไหร่เพี้ยไฟก็ไม่ค่อยมีค่ะ
นะครับ ตอนนั้นที่ปนัดดามาเห็นนั้นเป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
คือต้นเขาจะเล็กกว่านี้ เหมือนกับว่าเปรียบเทียบเหมือนว่าทุเรียนเจ็ดปีอ่ะหกปีอ่ะเหมือนกับว่าทุเรียนห้าปี
อืม
อืม ตอนนั้น
แต่ว่ามา
อืม
มารอบเนี้ยโอ้โหมันใหญ่มาก
อืมขยาย
อ๋อ
กิ่งก้านสาขาขยายจน
ใช่ค่ะ ขยายมาก
พุ่มใหญ่เลยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เห็นแล้วโอ้โหสวยจริงๆ
ครับ
แล้วใบของเขาใหญ่มาก
อืม
ตอนนี้ ห้าโมงนะคะอาจารย์ลองดูใบนะคะ
ห้าโมง เออ
ใบสวยมาก ใบยังเป๊ะอยู่นะคะอา
ใบยังสดอยู่เลยค่ะ
ใบยังสด
ถ้าถ้าทุเรียนไม่สมบูรณ์ช่วงเนี้ยใบมันจะหมองใบมันจะไม่มันค่ะ
อา เหมือนจะหลับ
อ๋อ
ๆหน่อยเนาะเหมือนหลับๆค่ะ
มันจะหลับหลับเพราะช่วงนี้เป็นของอ่าต้นไม้ต้องหลับอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เหรอครับ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะเย็นแล้ว
อันนี้ยังสดอยู่เลย
แต่ของเรานี่ยัง
ยังค่ะตื่น
ตาหูยังเบิกกว้างอยู่เลยนะครับ
ยังแลแลสดชื่นอยู่เลย
ตื่น
ใช่
อะค่ะ
ตลอดเวลา
ๆ ค่ะ
พี่อูครับ
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลเนี่ยพี่อูคิดว่าต้นต้นหนึ่งเนี่ยต้นที่มันให้ผลสูงสุดเนี่ยสักกี่ลูก
ประมาณแปดสิบลูกค่ะ
แปดสิบลูก
ค่ะ
อืม
และถ้าโดยเฉลี่ยทุกต้นในหนึ่งร้อยยี่สิบต้นเนี่ย
เฉลี่ยพื้นๆประมาณห้าสิบลูกขึ้นค่ะ
ประมาณห้าสิบใช่ค่ะ
ห้าสิบลูกนะ
ค่ะ
อาจารย์ต้นข้างหลังเราเนี่ย เจ็ดสิบแปด ลูก
เจ็ดสิบแปดลูก
ต้นเนี้ย
ค่ะ
ค่ะคือถ้าเป็นทางบางสวนก็จะไม่ไว้เยอะขนาดนี้ค่ะกลัวต้นมันโทรมค่ะเพราะว่ามันเป็นปีแรก
ใช่ค่ะ อ้าว แล้วทำไมพี่อู๋ถึงไม่กลัวล่ะคะ?
เออ
ก็เรามั่นใจเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อนค่ะจากสวนที่บ้าน
อา
อ่าเราคือต้นมันจะไม่โทรมแน่นอนค่ะเรารับประกันเพราะว่าตอนที่เราไว้ทีแรกมีแต่คนเขาบอกว่าทุเรียนสาวไม่น่าไว้เยอะขนาดนี้ต้นมันจะโทรมแต่แฟนเขาเป็นคนที่ว่ามั่นใจในตัวเองและมั่นใจในสินค้า
อืมๆ อืม อืม
เขาบอกได้จะทำให้ดูอ่ามันก็เห็นผลจริงๆค่ะ
อืม
อืม
พี่อู
ค่ะ
ผมไปเห็นมาบางสวนน่ะพอมันแน่นอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าโรคมันจะไปติดอยู่ข้างลูกนี้
ใช่ค่ะ
อืม กลัวหนอน กลัวอะไร
ใช่
พี่อูไม่กลัวเลยผมเห็นต้นนั้นเบียดกันแบบ
ด้วยใช่ค่ะ อืม
ประเภทชิดกันเป็นพวงเลยฮะ
ไม่ ไม่มีหนอนค่ะถ้าปุ๋ยถึงยาถึงเราไม่ไม่ไม่โทรมค่ะต้นน่ะมีแต่จะขยายลูกเพราะว่าทุเรียนพอมันมีลูกปุ๊บเราตัดลูกแล้วบำรุงต้นแล้วต้นมันจะขยายเร็วค่ะ
อืม
ให้เปอร์เซ็นต์สิครับว่าพี่อูมั่นใจขนาดไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะร้อยยี่สิบต้นเนี่ยค่ะเราใส่ปุ๋ยแค่สองกระสอบ
ปุ๋ยทางดินน่ะ
ปุ๋ยทางดินนะ
แค่แค่ร้อยโลค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่อูบอกเมื่อกี้ร้อยยี่สิบต้นนะเฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งห้าสิบลูกทุเรียนอายุเจ็ดปี
ค่ะ
ลูกหนึ่งมันหนักกี่กิโล
เฉลี่ยพื้นตอนนี้คือห้าโลค่ะถ้าเราใส่มากไปกว่านี้มันก็จะเกินกำหนดเขา
อ๋อ
พี่อูกังวลเรื่องอะไร
ลูกจะโตเกิน
กำหนดลูกจะโตเกินมาตรฐานของลงค่ะ
อา ของลง
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะเพราะเราจะจะตกไซส์ไปเลยจากราคาที่เราจะได้ร้อยห้าสิบเราก็จะเหลือแค่ร้อยหนึ่ง
อืม ใช่เปล่า
พี่ทำยังไงเพื่อจะให้มันได้เสมอกันห้ากิโล
ค่ะ
ก็เราก็ถอยถอยจากที่ว่าเราฉีดเจ็ดมาสิบ อ่าแล้วก่อนตัดเราก็เหลือแค่สิบห้า
อืม
สิบห้าวันครั้งพอพอเราเริ่มใส่ปุ๋ยอ่าเร่งเนื้อแป้งใช่ไหมคะ
อ๋อเติบโตให้อาหาร ค่ะ
ครับ
อ่าช่วงก่อนจะตัด เก้าสิบวันเนี่ยเราก็จะถอยมาแล้วไปเลยสิบห้าวันฉีด
อ๋อ
แต่ก็ดูอาการอีกทีถ้าไม่มีแมลงเราก็ไม่ฉีดเลย
ตอนที่ใส่ปุ๋ยทางดินพี่อูใส่ช่วงไหนบ้างคะ ตอนที่ใส่ปุ๋ยทางดิน
ใส่ช่วงช่วงทุเรียนได้ลูกได้ประมาณห้าสิบวัน
อ่า
ใส่ครั้งหนึ่งแล้วครั้งล่าสุดนี่ใส่ตอน
อ๋อ
แปดสิบวันครั้งที่แล้วแล้วตอนนี้ก็คือหยุดใส่แล้วค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้มันต้องปรับปรุงด้านไหนบ้างครับที่จะต้องปรับปรุงทำให้ต้นทุเรียนในปีถัดไปเนี่ย เพิ่มผลผลิตมากขึ้น
อันดับแรกก็คือเราต้องแต่งกิ่งก่อนค่ะ ตัดตัดกิ่งล่างออกให้หมดเลยให้อากาศมันโปร่ง
อืม
อืม
กันไม่ให้มันเป็นเชื้อราอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเข้าหน้าฝนแล้วถ้าต้นมันกิ่งมันยังละอยู่ในเชื้อรามันจะลงบ่อย
เคยมีคนเล่าให้ผมฟังว่าเวลาที่ทุเรียนน่ะส่งอาหารไปที่ยอดก่อนมันจริงไหมครับหมายความว่าไปกิ่งข้างบนก่อนเนี่ย
จริงค่ะเพราะว่าถ้าตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากิ่งล่างๆแบบเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้ปุ๋ยตัวเนี้ยมันจะไม่ติดค่ะมันจะสลัดทิ้งหมดเลย
ที่ผมดูข้างหลังนี่ก็ตามที <laughs> นี่ตั้งแต่กิ่งข้างล่างเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับนาดาครับตอนที่เรามาเห็นตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยบอกความรู้สึก ให้ให้ฟังหน่อยนะครับ
คือความรู้สึกของเราก็คือมันภูมิใจว่าที่เราเอาสิ่งดีๆอ่ะมาให้เขาใช้
อืม
ใช้ที่ในสวนแล้วก็เหมือนกับว่ามันลดต้นทุนด้วยอะค่ะ
ครับ
อืม
แล้วพอเขาใช้แล้วเขาพอใจพึงพอใจเนี่ย ผลผลิตเขาดีเนี่ยเขาก็ชอบแล้วก็เขาบอกต่อได้ด้วยผลผลิตได้เพิ่มแต่ต้นทุนเขาลดลูกติดดีแล้วไม่มีการที่ว่าข้างล่างข้างล่างจะมีการว่าสลัดเลยอ่ะ
อืม อืม
เขาก็ได้หมด
พี่ครับ
ค่ะ
ปีนี้ทั้งปีตั้งแต่หกสามมายันหกสี่ถึงเมษาเนี่ย
ค่ะ
ใช้ต้นทุนไปแล้วเท่าไหร่ครับ
เฉพาะค่าปุ๋ยค่ายายังไม่ถึงแปดหมื่นค่ะเบอร์แพนด้วยค่ะ
เวอร์แพนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
รวมกันแล้ว
รวมแล้ว
ค่ะรวม
ทั้งหมด แปดหมื่น บาท
ค่ะ
ปีนี้เราคาดว่า
ได้สักกี่ตันกี่ตัน
ก็ขอเขาไว้สิบห้าตันขึ้นค่ะ
ขอสิบห้าตันนี้จากใคร
จาก
จากต้นทุเรียน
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 ก็คุยเขาทุกวันค่ะขอสิบห้าตันขึ้น
อ่า
ตันละประมาณเท่าไหร่ครับท่านรองครับ
ตันหนึ่งก็ประมาณแสนห้า
ถ้าสิบห้าตันก็
อ่า
สองล้านกว่า
อาจารย์คิดดูนะ ตอนแรกบอกว่าดกกว่านี้อีกนะคะ
ครับ
นี่มีร่วงไปนะคะเนี่ย
เหรอครับ
ค่ะ
ตอนตอนที่เขา เอ่อภาวะที่ตอนนั้นอากาศมันเกี่ยวกับอากาศด้วยค่ะ
อ่า อากาศมันแปรปรวนด้วยใช่ไหมคะช่วงนี้
อากาศมันแปรปรวนแล้วใบมันจะแตกใบอ่อนทั้งสวนเลยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วมันจะสลัดใบเก่าทิ้งหมดเลย
ครับ
ค่ะถ้าถ้าถ้าเป็นว่าพื้นฐานไม่แข็งแรงมันก็จะร่วงหมดต้นเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ที่นี่ถือว่าร่วงน้อยค่ะ
ร่วงน้อย
ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ก็ยังอยู่ขนาดนี้นะ
อืม
อ่า
อ่าค่ะ
นี่ถือเป็นข้อแตกต่างเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ว่าร่วงน้อย
มีลูกติดแล้ว
ก็จะอาจจะเป็นเทคนิคที่ว่าไม่ ไม่ ไม่แต่งนะอาจารย์เก็บไว้ให้หมดเลย
ครับ
ค่ะไม่แต่ง
เผื่อร่วง
อ่
ใช่
มันก็ยังเหลื
า
ค่ะใช่
อไง ใ
ก็ยังเหลือ
ค่ะ
ช่ป่ะ
อย่าง
บางสวนก็จะแต่งขาดไง
แต่ง
ค่ะ
แต่งหมายถึงว่าแต่งเร็ว
เร็ว
อ๋อ
แต่ที่นี่จะไม่แต่งค่ะ
อ๋อ
จะรอให้มันแบบเกิดวิกฤตแบบเนี้ย
อ่า อ่า
อ่าแล้วทีนั้นเราก็มาคอยแต่งดูว่าถ้ามันไม่สวยจริงแล้วเอาทิ้งนี่ยังมีสอยทิ้งนะคะ
อ๋อ ค่ะอืม
อืม
ถ้าไม่สวยจริงแล้วเอาออกไป
อ่า
มั่นใจได้เลยค่ะกับคู่หูของเราเพราะว่านี่ใช้มาอ่าจริงๆแล้วสี่ปีเข้าไปแล้วค่ะ จากสวนที่บ้านแล้วก็มาทำสวนไหนแล้วก็จะทำใส่ตัวนี้เข้าไปทุกสวนเลยค่ะ ให้เขาใช้ตัวนี้ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ ผลผลิตเพิ่มค่ะ
อืม
ใช้ดีบอกต่อค่ะ ติดต่อได้ค่ะ
ครับ
อืม
มาดูมาถามได้
ค่ะ
เจอพี่อุ๊ที่ไหน
เข้ามาเยี่ยมชมได้
มาเยี่ยมชมได้
เข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ
มาเยี่ยมชมสวนได้ค่ะ
ครับ เพราะสวนพี่อุ๊เองก็มีสวนอยู่แล้วและใช้มาสี่ปี
ค่ะ
ถึงมั่นใจขนาดนี้ท่านที่เคารพครับความมั่นใจผมคงไม่ต้องบอกเพราะผมนั้นเป็นผู้มาดูแลแล้วก็มาติดตามผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์
ค่ะ ให้ต้นทุเรียนบอกแล้วกันเนาะ
ครับ
ให้ต้นไม้บอกของมันเองค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ให้ต้น ให้ต้นไม้บอก เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไปฝาก
ค่ะ
ครับ
นะคะให้เห็น
ใบใหญ่ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้าครับจะไปติดตามคู่หูมหัศจรรย์ที่ไหนนั้นตามติดกันครับกับชีวิตของเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานวันนี้ผมสมภาคชูโชติมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมด้วยรองจิตาลีหอมจันทร์นะครับแล้วก็ข่าวปนัดดานะครับจะได้ขออนุญาตและพี่อุครับต้องขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ที่
ค่ะ
ได้ให้ข้อคิดดีๆเทคนิคต่างๆครับกับเราวันนี้ลาไปก่อนวันหน้าเจอกันใหม่ครับที่สวนไหนค่อยตามติดมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้